พิทักษ์ชนะชัย ศิษย์การบินดีเด่นภาควิชาการได้แก่เรืออากาศตรีฉัตรินทร์โพนุสิน ศิษย์การบินดีเด่นทั่วไปได้แก่เรืออากาศตรีธีรวัฒน์เกิดสกุล
ผม1 2 3
ก็บอกว่าวันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งของกองทัพอากาศ ก็มีพิธี ประดับปีก นักบินพูดง่ายๆนะ เด็กๆเหล่านี้ก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง ที่อาจจะเป็น นักบิน F35 ในอนาคตก็ได้ แต่บางส่วนก็จะกลายเป็น นักบินที่ บินกับเครื่องบินที่เรามีใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งอย่างที่ผมเคย ได้กล่าวในที่ต่างๆ วาระต่างๆ และทุกท่านก็คงรับทราบ ว่าเครื่องบิน เหล่านั้นน่ะก็มีอายุการใช้งานที่นานพอสมควร เครื่องบินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่า ล้วนแล้วแต่ เป็นของประชาชนทั้งสิ้น กองทัพอากาศนั้นเป็นเพียง ผู้ดูแลรักษาและก็ใช้งาน ให้มีความยั่งยืน และก็มีความปลอดภัยในการบิน มีประสิทธิภาพ สมราคาคุ้มค่าภาษีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น เครื่องบินเหล่านั้นเมื่อเป็นของประชาชน ลูกหลานของประชาชนนั่นแหละจะเป็นผู้ที่ใช้งาน ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจ อนุมัติ งบประมาณเริ่มต้นให้กับกองทัพอากาศในการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนฝูงใหม่ ซึ่งมันคงใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีกระบวนการต่างๆที่ ยากลำบาก จากนี้ไป กระบวนการที่ผ่านมานั้นกองทัพอากาศได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณาเริ่มต้น แล้วก็การติดต่อประสานในเบื้องต้นในระดับของกองทัพต่อกองทัพ นับจากนี้ไป เมื่อรัฐบาล ได้กรุณาอนุมัติงบประมาณ ก็ จะเป็นขั้นตอนที่ ว่ากันในระดับสูงกว่ากองทัพอากาศ ก็เป็นเรื่องของรัฐบาล และที่สำคัญก็คือ ประชาชน อย่างที่ผมได้กราบเรียนว่า เครื่องบินต่างๆเป็นของประชาชน กองทัพอากาศนั้นได้คัดสรรเครื่องบินที่ดีให้ และผู้ใช้ก็คือลูกหลานของประชาชน ดังนั้น การดำเนินการต่างๆ หากว่าได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจากประชาชนทั้งประเทศ โอกาสที่เราจะสำเร็จ หนุนหลังรัฐบาลของเราในการเจรจา ก็จะทำให้มีโอกาสมากขึ้น มีน้ำหนักมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากแล้วก็อยากจะเชื่อมโยงเรื่องต่างๆไว้ ในวันนี้ ต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกรัฐมนตรี พ ท่านรองประธานสภากลาโหม ท่านรองนายกรัฐมนตรี และอีกหลาย ๆ ท่าน รวมทั้งที่สำคัญก็คือคณะกรรมาธิการงบประมาณนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ความปลอดภัยในการบินทุกคน